เรื่องราวที่เกิดเปิดเผยในวันที่ 7 ตุลาคม โดยหนังสือพิมพ์สำนักข่าวของอิสราเอลเองได้มีการสอบสวนท่ามกลางสื่อมวลชนนานาชาติ ผลปรากฏว่า ทหารของอิสราเอลยอมรับสารภาพว่าตนเองกำลังใช้อากาศยานเนี่ยบินแล้วก็มองเห็นกลุ่มเทศกาลดนตรีเลยแยกไม่ออก ว่านั่นคือ ฮามาสหรือว่าเป็นชาวอิสราเอลจึงทำการโจมตีโดยมีการหมายเหตุว่าโดยไม่ได้ขออนุญาตจากนายพล ตัดสินใจเองโจมตีเองฮามาสไม่มีอากาศยานครับฮามาสวิ่งไปตรงทางหลวงฮะและไม่มีแผนเกี่ยวกับเรื่องของงานเทศกาลดนตรีและที่สำคัญ ใครจะรู้ไหมว่าเทศกาลดนตรีที่ว่าได้ถูกจัดในพื้นที่แผ่นดินปาเลสไตน์ถูกขีดแบ่งโดย UN หรือเปล่าอยู่นอกเขตดินแดนอิสราเอลดังนั้นฮามาสก็มีการลาดตระเวนมีการมุ่งหน้าจะไปอีกที่หนึ่งไปเจอเหตุการณ์นี้ นี่คือความเป็นลูกผู้ชาย คนในจำนวนนั้นที่ถูกโจมตีใช่คนปาเลสไตน์ไหมไม่ใช่เป็นอิสราเอลแต่ทนไม่ได้วิ่งเข้าไปช่วยครับคำถามว่าวันที่สำนักข่าวในประเทศไทยสื่อหลักต่างๆแม้กระทั่งสื่อของรัฐบาล ได้มีการออกมาทำให้คนไทยเกิดความเกลียดชังชาวปาเลสไตน์และมุสลิมต้องยอมรับด้วยคำว่าที่อาจารย์สุรยาเรียกว่าวาทกรรม คำถามเหตุการณ์ความจริงเกิดขึ้นแบบนี้ทำไมไม่มีการแก้ข่าวเลยล่ะครับทำไมยังทำให้คนยังเชื่ออย่างนั้นอยู่ล่ะครับ อิสราเอลได้มีการจัดตั้งองค์กรในการปิดข่าวที่จะส่งผลกระทบในภาพลักษณ์ของอิสราเอลตั้งแต่สมัยยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไอ้ข้อมูลจริงเราไม่มีสิทธิ์ได้รับรู้อะครับแล้วคุณคิดว่าคุณจะได้ความจริงเหรอกลายเป็นประเทศไทยรับข้อมูลข่าวสารที่ผ่านการแต่งวาทกรรมเรียบร้อยแล้วเราเป็นเพียงแค่กระบอกเสียงของอิสราเอลจากความเท็จที่ได้ถูกจัดระเบียบไว้ก็แค่นั้นเองเวลาที่มีการขอแลกเปลี่ยนตัวประกันเนี่ยเขาจะต้องมีการตั้งเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขใดเลยที่อิสราเอลขอตัวคนไทยให้ออกมานะครับแต่ที่คนไทยออกมาเพราะ คณะทีมงานของอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมะทา ได้ประสานไปยังอิหร่านได้พบเจอกับทางผู้นำฮามาสแล้วก็ได้มีการเจรจาในขณะที่รัฐบาลไทยได้ถูกการประสานงานจากอิสราเอลเพื่อขอแรงงานไทยไปอยู่ที่อิสราเอลหาได้ไปอยู่ในแผ่นดินอิสราเอลไม่รุกล้ำอธิปไตยของประเทศปาเลสไตน์ทั้งนั้นเลย
รูปตับเล็กๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเขตโกลาน แต่ก่อนตรงเนี้ยมันเป็นของประเทศซีเรียเก่านะครับ ตรงเนี้ย
นายจ้างไม่ให้พวกผม27ชีวิตเนี่ยครับไม่ให้ออกจากหมู่บ้านเขาอ้างสารพัดต่างๆนานา นายจ้างเขาคุกคามพวกผมนะครับเอาปืนมาจี้ท้องผมนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้
ข่าวว่าคนไทยจะกลับบ้าน เริ่มจะตุกติกครับ เริ่มไม่อยากจ่าย
ขาดครึ่งท่อนแล้วเสียชีวิตตรงนี้เลยนายจ้างบังคับให้ออกไปเก็บแตงค่ะคุณผู้ชมร่างเขาแยกออกเป็นสองส่วนเลยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่จะขอบคุณอิสราเอล ต้องการให้รัฐบาลไทยไปเคลียร์เรื่องนี้ก่อนว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำกับแรงงานไทยแบบนั้นดีไหม นิตยสารไทมส์ได้มีการตีบทความว่าแรงงานไทยเข้ามาในพื้นที่ชาวปาเลสไตน์หมายถึงพื้นที่อิสราเอลรุกล้ำซึ่งแรงงานไทยรู้วิธีการเพาะปลูกทำให้ผลการเกษตรของอิสราเอลสามารถแข่งขันในซูเปอร์มาร์เก็ตในยุโรปได้ และนิตยสารไทม์ยังรายงานอีกว่าแรงงานไทยเปรียบเสมือนเหยื่อที่ถูกหลอกไปทำงานในพื้นที่สงครามเพื่อเป็นโล่มนุษย์เป็นกันชนให้กับชาวอิสราเอล ข้อมูลเหล่านี้เป็นที่รับรู้กันทั่วโลก ก็มีเพียงแค่ประเทศไทยนี่แหละครับที่แม้กระทั่งรัฐบาลเองก็ยังไม่รู้
รัฐบาลอังกฤษเห็นด้วยที่จะมีการตั้งชาติใหม่ เพื่อเป็นบ้านให้กับคนยิวบนแผ่นดินปาเลสไตน์ แนวคิดไซออนได้รับการตอบสนองจากชาติมหาอำนาจในขณะนั้นแล้ว ทั้งที่ ในขณะนั้น มี คนยิวคิดเป็นเพียง6% ของจำนวนประชากรเท่านั้นและคนอาหรับเป็น 94% ข้อเท็จจริงนี้สอดคล้องกับแนวคิดและสโลแกนของ ไซออนนิซึมที่เพิกเฉยไม่สนใจต่อการมีชีวิตอยู่ของคนพื้นเมืองในปาเลสไตน์สโลแกนนั้น A land without a people for a people without a land แผ่นดินที่ไม่มีผู้คนเพื่อผู้คนที่ไม่มีแผ่นดิน
คุณไม่ต้องเป็นมุสลิมก็ได้ ขอแค่คุณเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ คุณก็จะยืนอยู่ข้างปาเลสไตน์ครับ